ฉันแอบถ่ายคลิป <laughs> ไม่ใช่แอบถ่ายคลิปนะ จะได้ออกช่อง นี่สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาถ่ายติดเพื่อนนะครับ ถ่ายติดเพื่อน เพื่อนคนนี้ชื่อว่านะครับ แล้ว
มีเสียง นี่มาดูดูนี่ดิ นี่ดูนี่เป็นไงดีดีสิดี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  มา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  ดูเป็นไงฉันดีเลยฉันดีเลยดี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  ดีโอ้ดีเถอะดี หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน มันนั่งไม่ได้มันอยู่ไหน
ก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายนะครับ เอ้ยอย่าลืมกดติดตามด้วย
เฮ้ย